สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะเรื่องที่น่าสนใจในโลกคริปโตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเหรียญที่หลายคนรู้จักในฐานะมีม แต่เอ๊ะ ตอนนี้เหมือนกำลังจะกลับมาเป็นกระแสแรงอีกครั้ง นั่นก็คือ Dogecoin หรือ Doge ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆก็กลับมาฮอตฮิตติดลมบนได้ขนาดนี้คะเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากครับช่วงนี้ Dogecoin เนี่ยเอ่อกำลังมีสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จากข้อมูลที่เราได้มาจากบทวิเคราะห์ราคาของสำนักข่าวคริปโตเจ้าหนึ่งก็ชี้ว่ามันมีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวหลายอย่างเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยทำให้ Doge ตอนนี้น่าติดตามเป็นพิเศษครับ
อืม งั้นวันนี้เราจะมาเอ่อขุดคุยกันให้ลึกขึ้น ว่าอะไรมันอยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของ Doge เนาะคะ ทั้งเรื่องข่าว เรื่องกราฟเทคนิค แล้วก็ภาพรวมตลาดด้วย แล้วลองมองไปข้างหน้ากันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
ใช่เลยครับ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่สถานการณ์ตอนนี้เลย ราคาเป็นยังไง volume ซื้อขายที่เห็นว่าพุ่งขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เจาะไปที่ประเด็นร้อนเลยคือเรื่องการเก็งกำไรเกี่ยวกับเอ่อ Dogecoin อี ที เอส ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวจุดประเด็นสำคัญเลยครับ แล้วก็ดูสัญญาณเทคนิคด้วย รวมถึงมุมมองนักวิเคราะห์เรื่องวัฏจักรราคาเก่าๆของมันด้วยครับ
ได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่ามีทะลุแนวต้านสำคัญทางเทคนิคไปแล้วด้วย แถมยังมีนักวิเคราะห์บางคนมองเป้าไปไกลแบบว่าเป็นหลักดอลลาร์เลยเหรอคะ แล้วก็เอ่อบทบาทของ Doge ที่เหมือนจะมันนำตลาด Altcoin รอบนี้ด้วย น่าสนใจมาก ๆ ค่ะงั้นเราเริ่มที่สถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนเลย ราคา volume เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ถ้าดูข้อมูลล่าสุด เอ่อ ณ ตอนที่เราคุยกันอยู่นี้นะครับ ราคา Doge ก็ขยับขึ้นมาแถวๆ ศูนย์จุดสองสามสองเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ศูนย์จุดสองสามสองเก้า ดอลลาร์ ก็ขึ้นมาประมาณ เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ Market Cap หรือมูลค่าตลาดรวมของเหรียญทั้งหมดเนี่ย ทะลุ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ
โหขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะ แต่ที่น่าตกใจกว่าเหมือนจะเป็นปริมาณการซื้อขายใช่ไหมคะ เห็นว่ามันแบบพุ่งขึ้นมหาศาลเลย
ใช่ครับ ตรงประเด็นเลย ปริมาณการซื้อขายรายวันหรือ Daily Trading Volume เนี่ย พุ่งไปถึง สองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตัวเลขนี้คือเพิ่มขึ้นเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวเท่านั้นครับ มันสะท้อนชัดเลยว่ามีเงินเข้ามาเยอะมาก ความสนใจใน Dogecoin เนี่ยกลับมาร้อนแรงจริง ๆ
ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ว้าว อันนี้มันสะท้อนความคาดหวัง หรือความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างที่แบบรุนแรงมากเลยนะคะ อะไรคือปัจจัยหลักที่อยู่เบื้องหลังความคึกคักขนาดนี้คะ ที่เกริ่นเรื่อง อี ที เอฟ ไว้มันเกี่ยวกันยังไงคะ
ปัจจัยสำคัญที่สุดณตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นกระแสการคาดการณ์ในเชิงบวกมาก ๆ เลย เกี่ยวกับการอนุมัติกองทุน Spot อี ที เอฟ สำหรับ Dogecoin คือมันมีกองทุนชื่อ Rex Osprey Doge E T F เนี่ยครับ ที่กำลังถูกพูดถึงถูกเก็งกำไรกันหนักมาก
การมี อี ที เอฟ เนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนเกมสำหรับเหรียญอย่าง Dogecoin ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นมันก็มาจากเอ่อมีมตลกๆในเน็ต
ครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพเอ่อ อี ที เอฟ มันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมนะครับ ระหว่างโลกการเงินแบบเดิม ๆ กับสินทรัพย์ดิจิทัล พอมี Spot E T F ที่กลตสหรัฐหรือ เอส อี ซี เขาอนุมัติเนี่ย มันก็จะเปิดทางให้พวกนักลงทุนสถาบัน กองทุนใหญ่ ๆ หรือแม้แต่รายย่อยเอง เข้ามาลงทุนใน Doge ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยผ่านโบรกเกอร์ปกติ มันเหมือนช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในเชิงโครงสร้าง แล้วก็อาจจะดึงเม็ดเงินเข้ามาได้มหาศาลเลยครับ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนการทำให้ถูกกฎหมายหรือทำให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น ในสายตาของนักลงทุนกระแสหลักแม้ว่าพื้นฐานเดิมจะเป็นเหรียญมีมก็ตาม ซึ่งกระแสคาดการณ์เรื่อง อี ที เอฟ นี่ดูจะแรงมากเลยนะคะ เห็นว่ามีประเมินโอกาสกันด้วย
แรงมากครับ มีข้อมูลจาก Polymarket ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มให้คนมาวางเดิมพัน ทายผลเหตุการณ์ต่างๆ เนี่ย เขาแสดงให้เห็นว่าตลาดมองโอกาสที่ อี ที เอฟ ตัวนี้จะได้อนุมัติสูงถึงเกือบเกือบ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แน่นอนว่าอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์จากตลาดนะ ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ความเชื่อมั่นระดับนี้แหละครับ ที่มันเป็นตัวกระตุ้นสำคัญ ให้คนเข้ามาเก็งกำไรกันจน volume มันพุ่ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่ามาครับ
น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ แค่ความคาดหวังอย่างเดียวขับเคลื่อนตลาดได้ขนาดนี้ แสดงว่าตลาดอาจจะมองข้ามความเป็นมีมไปแล้ว หรือมองว่า อี ที เอฟ จะมาเปลี่ยนสถานะนั้นไปเลย ทีนี้มาดูมุมเทคนิคกันบ้างค่ะ ที่ว่ามีการทะลุกรอบสามเหลี่ยมสมมาตร หรือ symmetrical triangle เนี่ย มันคืออะไร แล้วบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ รูปแบบสามเหลี่ยมสมมาตรหรือ symmetrical triangle เนี่ย นักวิเคราะห์กราฟเขาให้ความสนใจกันนะครับ มันจะเกิดขึ้นตอนที่ราคาเคลื่อนไหวในกรอบที่มันแคบลง แคบลงเรื่อยๆ คือมีเส้นแนวต้านลากลงมา แล้วก็มีเส้นแนวรับลากชันขึ้นไป บีบเข้าหากันเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยครับ มันสะท้อนช่วงที่ตลาดเหมือนกำลังเอ่ออัดอั้นหรือสะสมพลัง ก่อนจะเลือกทางว่าจะไปทางไหนต่อชัดๆ
อ๋อค่ะ แล้วในกรณีของ Doge ล่ะคะ การทะลุที่ว่าเนี่ยมันเลือกไปทางไหนคะ
Doge สามารถทะลุเส้นแนวต้านด้านบนของสามเหลี่ยมนี้ขึ้นไปได้ครับ ซึ่งตามทฤษฎีเทคนิคเนี่ย การ break out ออกจากรูปแบบสามเหลี่ยมที่มันฟอร์มตัวมาหลายเดือนแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมาพร้อมกับ volume ซื้อขายที่เพิ่มขึ้นชัดเจนมากๆ อย่างที่เราเห็นว่ามันพุ่ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะตีความว่าเป็นสัญญาณยืนยันการเลือกทางขาขึ้นครับ และมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งไปทางนั้นต่อได้อีก
หมายความว่าสัญญาณเทคนิคก็มาสนับสนุนมุมมองบวกด้วยเหมือนกัน นอกเหนือจากเรื่องกระแส อี ที เอฟ แล้วพอทะลุกรอบนี้ไปแล้ว มีระดับราคาไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษไหมคะ เป็นแนวต้านถัดไปอะไรแบบเนี้ย
ครับ การทะลุกรอบนี้ถือว่าสำคัญเลยสำหรับแนวต้านถัดไปที่นักวิเคราะห์มองกันนะครับ ก็จะมีแถวแถว ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ จุดสองแปดแปด ดอลลาร์ครับ ถ้าหากว่าราคามันผ่านและยืนเหนือระดับพวกนี้ไปได้อีกเนี่ย ก็จะยิ่งเป็นการย้ำว่าแนวโน้มขาขึ้นมันแข็งแรง แล้วก็อาจจะเปิดทางไปสู่เป้าหมายระยะกลาง ที่นักวิเคราะห์มองไว้แถวๆเอ่อ ศูนย์จุดสี่สอง ถึง ศูนย์จุดห้าสี่ ดอลลาร์ครับ โซนนั้นเป็นโซนที่เคยซื้อขายกันเยอะในอดีต ก็อาจจะเป็นเป้าต่อไปได้
อืม เป้าหมายระยะกลางที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่เหมือนจะมีนักวิเคราะห์ที่มองไกลกว่านั้นไปอีก โดยอ้างอิงจากเอ่อวัฏจักรราคาในอดีตของ Doge เอง อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ มีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งชื่อคุณจาวอนมาร์กส์นะครับ เขาเสนอการวิเคราะห์ที่แบบว่า คือฮาพอสมควรเลย เขาชี้ไปที่รูปแบบวัฏจักรหรือ cyclical pattern ของราคา Dogecoin ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เขาแบ่งประวัติราคา Doge ออกเป็นช่วงใหญ่ ๆ ประมาณ สาม ครั้งครับ
แล้วรูปแบบที่ว่ามันซ้ำๆกันในแต่ละรอบคืออะไรเหรอคะ
จากที่คุณมาร์คสังเกตนะครับ รูปแบบมันคือ Doge มักจะมีช่วงที่ราคาวิ่งออกข้าง หรือที่เรียกว่าช่วงสะสมพลัง accumulation zones นานพอสมควรเลย ก่อนที่อยู่ๆราคาจะระเบิด พุ่งขึ้นแรงๆ explosive upward moves นะครับ เขาเปรียบเทียบว่าวัฏจักรปัจจุบันที่เราอยู่นี่ อาจจะคล้ายๆ กับช่วงปลายของการสะสมพลัง ในวัฏจักรที่ สาม ครับ
โอ้โห ถ้าหากว่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยตามที่วิเคราะห์นี้จริง ๆ ผลลัพธ์ที่เขาคาดการไว้คืออะไรคะ
คุณมาร์คส์คาดการณ์ว่านะครับ ถ้า Doge มันเคลื่อนไหวตามรูปแบบเดิมที่เคยเกิดใน สอง ครั้งก่อนหน้าเนี่ย ราคาอาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ถึง แปดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นราคาก็จะไปถึงเป้าหมายที่ สองจุดสองแปด ดอลลาร์สหรัฐ สองจุดสองแปด dollars U S เลยทีเดียวครับ
ค่ะสองเหรียญสองแปดโอ้โห นั่นเป็นเป้าหมายที่แบบ ทะเยอทะยานมาก ๆ เลยนะคะ ฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อ แต่ก็นั่นแหละ ในโลกคริปโตโดยเฉพาะเหรียญมีมที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสชุมชน บางทีการพุ่งแบบหลายเท่าตัวมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มันสะท้อนพลังของความเชื่อมั่นแล้วก็ narrative ในตลาดนี้จริง ๆ
ครับ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ แน่นอนว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ระยะยาวมาก ๆ ที่อิงจากพฤติกรรมในอดีต ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะเกิดซ้ำเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต้องอาศัยปัจจัยอื่น ๆ หนุนอีกเยอะเลย ทั้งภาวะตลาดโดยรวม แล้วก็อาจจะต้องมีการอนุมัติ อี ที เอฟ จริง ๆ ด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ มุมมองแบบนี้มันก็ช่วยสร้างความคาดหวัง แล้วก็อาจจะดึงดูดนักลงทุนที่เชื่อในศักยภาพการโตแบบก้าวกระโดดของ Doge ได้เหมือนกัน
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคกับอดีต ซึ่งก็มีความไม่แน่นอนสูง แต่ก็น่าสนใจในแง่การสร้าง story ความคาดหวัง ทีนี้ลองมองภาพกว้างขึ้นมาหน่อยค่ะ มีการพูดถึงว่า Doge กำลังเป็นเหมือนเอ่อหัวหอกนำการฟื้นตัวของตลาด Altcoin หรือเหรียญอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ Bitcoin ในรอบนี้ด้วย เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
ครับ จากข้อมูลแล้วก็พฤติกรรมราคาที่เราเห็นกันก็ดูเหมือนว่า Doge จะโดดเด่นขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวนำการฟื้นตัวของกลุ่ม Altcoin ในช่วงนี้จริง ๆ ครับ คือการที่เหรียญใหญ่ ๆ อย่าง Doge ที่มี Market Cap สูง ๆ เนี่ยแสดงการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีvolume หนุนเยอะ ๆ มันสามารถสร้างบรรยากาศเชิงบวก แล้วก็ดึงความสนใจของนักลงทุนให้กลับมามองตลาด Altcoin โดยรวมได้ครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เหรียญอื่น ๆ เริ่มขยับตามได้เหมือนกัน
แล้วมีปัจจัยอื่น ๆ ในระดับมหภาคหรือภาพรวมตลาดที่ช่วยหนุนบรรยากาศฟื้นตัวนี้ด้วยไหมคะ
ก็มีส่วนครับ นอกจากปัจจัยของ Doge เองแล้วเนี่ย บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมมันก็ดูจะเอ่อผ่อนคลายขึ้นนิดหน่อย ส่วนหนึ่งก็มาจากความคาดหวังในตลาดที่เพิ่มขึ้นว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในอนาคตอันใกล้นี้ครับ มีการพูดถึงโอกาสลดถึง ห้าสิบ basis point หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง มันก็มักจะเป็นผลดีกับสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างพวกหุ้นเทค หรือคริปโต เพราะมันทำให้ต้นทุนการเงินถูกลง สภาพคล่องในระบบอาจจะเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ Doge เนี่ยได้แรงหนุนจากทั้งปัจจัยภายในตัวเองเลย ทั้งเรื่องความคาดหวัง อี ที เอฟ สัญญาณเทคนิคดีๆ บวกกับปัจจัยภายนอกจากบรรยากาศตลาดใหญ่ที่ดูจะเอื้อขึ้นทำให้โมเมนตัมมันดูแข็งแกร่งเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
เป็นการผสมผสานที่ค่อนข้างลงตัวเลยครับ ทั้งเรื่องเล่าหรือ narrative เกี่ยวกับ อี ที เอฟ ที่มาจุดกระแส สัญญาณทางเทคนิคหรือ technical analysis ที่ยืนยันการทะลุแนวต้าน การวิเคราะห์วัฏจักรในอดีต หรือ cyclical analysis ที่สร้างเป้าหมายระยะยาว ที่น่าทึ่ง และก็สภาวะตลาดโดยรวมหรือ market sentiment ที่เริ่มกลับมาดูดีขึ้น ทั้งหมดเนี้ยมันส่งให้ Dogecoin กลายเป็นจุดสนใจหลัก และก็อาจจะทำหน้าที่เป็นตัวนำตลาด Altcoin ในระยะนี้ได้จริง ๆ ครับ
น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่าโมเมนตัมนี้จะไปต่อได้แค่ไหน Dogecoin จะสามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญสำคัญ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่นักวิเคราะห์มองไว้ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะระดับราคาที่เป็นเหมือนหมุดหมายทางใจอย่าง หนึ่ง ดอลลาร์ หรือเป้าที่ดูเหมือนฝันอย่าง สองจุดสองแปด ดอลลาร์นะคะ
ครับ สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ Dogecoin กำลังอยู่ในช่วงที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วยโมเมนตัมขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจน ปัจจัยขับเคลื่อนหลัก ๆ เลยก็คือความคาดหวังเรื่องการอนุมัติ Spot อี ที เอฟ ซึ่งมันสะท้อนออกมาให้เห็นผ่าน volume ซื้อขายที่พุ่งขึ้นมาแรงมาก แล้วก็ราคาที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง ประกอบกับการยืนยันจากสัญญาณเทคนิคคือการทะลุกรอบสามเหลี่ยมสมมาตร ซึ่งตามทฤษฎีแล้วมันก็เปิดโอกาสไปสู่แนวต้านและเป้าหมายราคาที่สูงขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ รวมถึงมุมมองเชิงวัฏจักร ที่แม้จะดูไกลมาก ๆ แต่ก็สร้างความหวังให้คนที่เชื่อมั่นในระยะยาว แล้วก็บทบาทของ โด ที่เป็นเหมือนตัวจุดประกายความเชื่อมั่นให้ตลาดเอาคอยโดยรวมด้วย ท่ามกลางสภาวะตลาดที่ดูดีขึ้น
ทีนี้ครับ มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ คือปรากฏการณ์ที่สินทรัพย์ดิจิทัลที่มันเกิดมาจากการเป็นเรื่องตลก เป็นมีมเนี่ยกำลังจะถูกพิจารณาอย่างจริงจังมากๆ เพื่อจะนำเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์การลงทุนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวดอย่าง Spot อี ที เอฟ เนี่ยครับ
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ นะว่า เส้นแบ่งระหว่างสินทรัพย์เพื่อการลงทุนจริง ๆ กับสินทรัพย์ที่เกิดจากกระแสเนี่ย มันกำลังจะเลือนลางลงไปหรือเปล่า หรือว่านิยามของคำว่ามูลค่าหรือ value กับความน่าเชื่อถือ หรือ credibility ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล มันกำลังถูกตีความใหม่ไปเลย พลังของชุมชน ความเชื่อมั่น หรือเรื่องเล่า narrative ที่แข็งแกร่งมากๆ เนี่ย เอ่อ มันอาจจะกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานแบบใหม่ที่มีน้ำหนักไม่แพ้ตัวเลขการเงิน หรือเทคโนโลยีเบื้องหลังไปแล้วก็ได้นะคะ
ครับ เป็นคำถามสำคัญเลยครับที่สะท้อนให้เห็นถึงพลวัตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากของวงการสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ มันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับการประเมินมูลค่า แล้วก็อาจจะบอกถึงทิศทางในอนาคตที่ปัจจัยทางสังคม จิตวิทยาหมู่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในการขับเคลื่อนตลาดการเงินยุคใหม่นี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องถกเถียง แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปยาวๆเลยครับ